สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวทุเรียนก็สิพามาเบิ่งบ่อกบสาวทุเรียนที่เลี้ยงไว้เนาะ เลี้ยงกบไว้ในครอบครัว เนี่ย ก็บ่ได้เฮ็ดโรงใหญ่ดอกค่ะ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันทั้งหมดล่ะค่ะ นี่ ตัวใหญ่ๆ อันนี้นะคะ ก็เลยสิพาเอฟซีมาเบิ่งอยู่นี่ล่ะค่ะ ให้ได้เห็นว่าการเลี้ยงกบในครัวเรือนนี่ เฮาก็บ่จำเป็นต้องสิคิดว่าเลี้ยง โอ้ มันเลี้ยงบ่ได้ดอก บ่อน้อยๆ อิหยังจั่งซี้ บ่ต้องย้านเด้อค่ะ เนี่ย พาเข้ามาเบิ่งเลยนี่ นี่ลอยน้ำองปูองป่องอยู่นี่นะ เนี่ย เฮ็ดไว้ อันนี้ก็คือหม่องสระน้ำให้เพิ่นอยู่ ให้เพิ่นลงกินน้ำ แล้วก็ขึ้นมาทางเทิงนี่ก็สิเป็นพวกที่เพิ่นพักนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็สิพักอยู่ในนี่ล่ะ ขึ้นมาพัก ขึ้นจากน้ำก็สิมาพักอยู่ในนี่ เนี่ย เฮ็ดตะแคร่ขึ้นมาให้เพิ่นขึ้นมางอยอยู่นี่แหละ เวลานั่นก็เพิ่นก็สิได้มากินอาหารในนี้ เฮาบ่ต้องเอาอาหารลงใส่ในน้ำเด้อค่ะ มันสิเฮ็ดให้น้ำมันเน่า มันสิเฮ็ดให้ได้ถ่ายน้ำบ่อย แล้วก็ทางเทิงก็สิมีหลอดไฟแขวนไว้ให้ ให้แมงเม่ามันบินลงมานี่ เพิ่นก็สิได้กินอาหาร ก็บ่ได้ให้อาหารดู๋ดอกค่ะ สองมื้อสามมื้อให้เทื่อหนึ่ง ให้กินจากพวกแมงเม่าเนี่ยค่ะ มันบินออกมาเนี่ยก็มันก็สิได้กินอยู่นี่ล่ะค่ะ นี่ก็ตัวกบที่เลี้ยงเอาไว้นะคะ เนี่ย สิให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่ามันเป็นจั่งใด นี่ก็ทั้งเพิ่นฮ้อนเพิ่นก็สิลงอาบน้ำในนี่ล่ะค่ะ นี่ก็คือการเลี้ยงกบแบบง่ายๆ ในครัวเรือนล่ะค่ะ เฮาบ่ต้องมาเฮ็ดแบบพิถีพิถันอิหยังมากมาย เฮาบ่ได้เฮ็ดฟาร์มใหญ่ เฮาเฮ็ดเลี้ยงภายในครอบครัว นี่ก็สิเป็นออกลูกออกนี่ เฮาก็สิได้แยกแม่มันออกมาไว้ในที่ที่มันแบบว่าเป็นดินแห้งๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ ก็มีน้ำมันอยู่แต่ให้ เฮ็ดจั่งซั้นมันสิกินลูกมันหมดเด้อค่ะ กินลูกอ๊อดหมด ฉะนั้นเราต้องเอามาไว้อยู่นี่ล่ะค่ะ มันก็สิขึ้นมางอยพักอยู่ในที่ดินแห้งๆ นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดแบบเลี้ยงง่ายๆ บ่ต้องเฮ็ดยาก